คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผม สูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมจะชื่นชอบสูตรนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์นะครับไปทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักสุดจากทางช่องก็เข้าพระรองนะครับหน้าช่องเจาะให้อยู่ ศูนย์หนึ่งตัวเจาะนะครับอ่าหน้าช่องแอดก็เจาะให้อยู่เข้าพระรองนะครับสูตรของเราก็คือสองศูนย์แปดนะครับมาแปดนะแปดสี่แล้วก็ศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับสองไม่มานะครับก็เป็นไรพระรองเข้าอยู่ยินดีกับพี่น้องที่เอาเอาพระรองนะครับ สำหรับรับสายด่วนนะครับได้มาประมาณทุ่มกว่านะครับแตกสามตัวนะครับศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับได้มาศูนย์กับสี่ นะครับมาสี่แปดมาศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์แตกสามตัวแตกสองตัวนะครับรับสายด่วนใครที่อยู่ในบ้านก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับผมวันศุกร์ที่ห้านะครับผมใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ นะวันศุกร์ที่ห้า นะครับ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแอดบวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่เช่นเคยตรงอกตรงใจ เอฟ ซี ไม่รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับแอดก็บวกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมสูตรเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือว่าเดือนเก้าแล้วนะครับผมเดือนกันยายน เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วก็สิ้นปีนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะเป็นปีหกเก้า นะครับเดือนเก้าแล้วนะครับ สำหรับเดือนเก้านะครับผ่านมาสองครั้งเข้าทั้งสองนะครับผมเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับข้อสอบล่าสุดนะครับออกสี่แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับบางที่เอาสี่แปดนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาแปดศูนย์บางที่เอาศูนย์เจ็ดสำหรับเจ็ดศูนย์หนึ่งบนด้วยกัน วันนี้เข้าพ่อรองนะครับหนึ่งศูนย์ตัวเจาะหน้าช่องนะครับใครที่รับชมหน้าช่องก็จะเห็นอยู่นะครับแอดเจาะให้อยู่ นะครับก็เข้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับรับสายด่วนได้มาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับใครที่อยู่ในบ้านถึงจะได้นะครับลาวพัฒนาส่งมาได้นะครับเป็นลากรับฝั่งโขงนะครับได้อยู่ที่ศูนย์กับสี่นะครับซีมิตรักนะครับผมสำหรับสี่ก็มีสี่แปดตัวเจาะนะครับหนึ่งศูนย์ตัวเจาะแตกสามตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์ เต็มคาราเบลนะครับบนล่างนะครับบนล่าง แล้วก็สามตัวนะครับสำหรับเลขรับสายด่วนนะครับนี่นะครับใครอยากได้รับสายด่วนก็ทักเลยนะครับเข้าบ้านของเราก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากจะชมสูตรตารางวันนะครับ เป็นสูตรตารางวันถุงเงินเช่นเคยนะครับแอดก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปยังเข้าดีต่องวดนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับ แอดก็มีสามสูตรในการบวก เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ เป็นเลขตารางวันจะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับข้อสอบบอกวันไหนก็จะหยิบมาคำนวณให้วันชมชมวันนั้นนะครับความแม่นยำค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับวันพุธที่แล้วนะครับผมแตกนะครับผมเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับบางท่านจับแตกสามตัวนะครับเพราะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับจับใส่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวเจาะไอ้คิมเจาะให้อยู่นะครับตัวรองนะ งวดที่แล้วลองศูนย์เจาะให้ด้วยศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับเข้าป่ารีไลนะครับอย่าลืมพ่อรองนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขสี่เลขหนึ่งเลขหกเลขแปดเลขเจ็ดนะครับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถนำมาวินได้เหมือนกันนะครับ แอดก็จะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเลขศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หกนะครับกับหัวด้วยนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน นะครับวันพุธเนี่ยไม่ค่อนไม่ขาดหกนะครับผมวันวันศุกร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับชุดวินนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสูตรบวกออกมาได้สายวิ่งสายรูดเน้นอยู่ที่ สี่ นะครับจะใช้เลขหัวตารางเลยนะครับสายวิ่งสายรูดรูดสี่ นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับสี่นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับผมจะเจาะอยู่ประมาณสามคู่นะครับผมสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณห้าคู่ เน้นรูดสี่นะครับจะมีศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แล้วก็สี่ เจ็ด นะครับจะเจาะแค่สามคู่ นะครับสำหรับหน้าบ้านจะเจาะหลังในบ้านของแอดจะเจาะห้าหรือหกคู่เจาะสามคู่โอกาสพลาดสูงนะเดี๋ยวพี่น้องว่ามันเยอะหรือกลัวพลาดเลยนะครับก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้านะครับกับหัวเป็นสี่ เก้า สี่ หกนะครับประมาณนี้ สำหรับวิธีพี่น้องไม่ชื่นชอบสี่กลัวตุยนะครับลองไว้หน่อยแอดเพื่อความชัวร์จะลองให้ก็คือศูนย์ นะครับจะมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้า กลัวตุยค่ะแอดนะครับอ่ากลัวตุยลองไว้ให้หน่อย นะครับนี่คือพระรองของเรา เลขในรางมีหกตัวนะครับจะลองให้สองคู่รวมกับตัวเด่นเป็นสาม บางทีก็มาทั้งสามนะครับบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยยากงวดที่แล้วเข้าพระรองก็คือเข้าเลขแปดกับเลขศูนย์ นะครับเม็ดเดียวเข้าป่าละเมาะ <laughs> นะถึงจากเม็ดเดียวถึงใครกลัวพลาดนะครับก็ลองให้เอาตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือหนึ่ง ก็จะมีศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับก็คัดได้สามคู่เด่นนะครับ สำหรับเก้านะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับมาชอบกลับหัวหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับจากทางช่อง นะครับ บางท่านก็บอกว่าแอดคิมเม็ดเดียวทำไมตั้ง เก้าคู่นะครับฟังไม่ผิดนะครับผมเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือสี่ สี่เม็ดเดียวเลยนะครับผมศูนย์สี่ก็ไม่ต้องเอาสี่หนึ่งก็ไม่ต้องเอาสี่เจ็ดก็ไม่ต้องเอาเอาสี่เม็ดเดียวนะครับจะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่เอาแค่สี่ นะครับอันนี้คือลองนะพี่น้องโอ้ยแอดคิมกลัวเม็ดเดียวเข้าป่าละเมาะลองไว้ให้หน่อยอยากชมตัวรองเอาใจทั้งตัวรองนะครับนี่นะครับใครชอบใครกลัวตุยเนาะอ่าก็ลองไว้เพื่อความชัวร์คาดพิเศษ นะครับใครที่ชอบวัดใจคือสี่ตัวเดียวก็คือสี่ นะครับ เขียนเนาะไม่งงเนาะถ้าสี่มันยังเยอะอีกนะตัวเดียวยังเยอะอีกก็ถากๆเอามันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอาสำหรับสูตรเจาะนะครับผม อ่าสี่ตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับอ่าศูนย์ เจ็ด อ่าเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับ เก้า สี่ เจ็ด สามเลขผสม สำหรับข้อสอบชุดหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับอันนี้ข้อสอบชุดหกตัวเด่นนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีสี่ สี่ เจ็ด เจ็ดตัวสี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับเบิ้ลให้ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องแอดคิมนำโชคพาแล้วก็มานำเสนอ เอฟ ซี มิตรรักเป็นที่เคารพรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับงวดที่แล้วก็เข้าพระรองของเราหนึ่งศูนย์แล้วก็แปดสี่นะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้เลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างล่างอย่างเดียวนะครับคอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ